โอเคครับทุกคน ข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Apple ในอนาคตกำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการเทคโนโลยีครับ ทั้ง iPhone 17 ที่อัปเกรดกล้อง และ iPhone iPad ที่พับได้ ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่หลายคนจับตามอง iPhone 17 กำลังจะมีการพัฒนาที่น่าสนใจหลายด้านครับ โดยเฉพาะกล้องหน้าที่คาดว่าจะดีขึ้นมาก ที่อาจพลิกโฉมวงการอุปกรณ์พกพาเลยทีเดียว และยังมีเรื่องของเทคโนโลยีภายในอีกด้วย ข่าวลือเหล่านี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการครับ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพและทิศทางของ Apple ที่อาจกำลังมุ่งหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่น่าจับตามองและจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของมือถือและแท็บเล็ตในอนาคตไปเลย เช่นเคยเพื่อนๆ ผมขอเวลา 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ และเรามาดูกันต่อครับ มีข่าวว่า iPhone 17 ทุกรุ่นจะมาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด 24 ล้านพิกเซลครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ใช้แค่ 12 ล้าน ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยครับ เพราะปกติ Apple ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรบ่อยๆ นี่อาจทำให้การถ่ายเซลฟี่ของเราสวยขึ้นเยอะเลยนะ กล้อง 24 ล้านพิกเซลตัวใหม่นี้ Apple ไม่เคยใช้มาก่อนครับ ปกติจะวนเวียนอยู่แค่ 12 กับ 48 ล้าน ซึ่งรายละเอียดอื่นยังคงเป็นความลับ แต่ถ้าดูจากที่เคยอัปเกรดกล้องหลังจาก 12 ล้านเป็น 48 ล้านมาแล้ว เราก็น่าจะพอเดาทางได้บ้างครับ การอัปเกรดครั้งนี้บอกชัดเจนว่า Apple เริ่มให้ความสำคัญกับกล้องหน้ามากขึ้น ภาพเซลฟี่ก็จะสวยคมชัดขึ้น แม้ในที่แสงน้อย คุณภาพวิดีโอคอลก็จะดีขึ้นด้วย แถมเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น อาจจะมีลูกเล่นใหม่ๆมาให้เราได้ลองใช้อีกเพียบเลย เพราะพิกเซลมันเยอะขึ้นนั่นเอง กล้อง 24 ล้านพิกเซล น่าใช้เทคโนโลยี Pixel-binning คือการรวมข้อมูลจากพิกเซลเล็กๆ ข้างๆ กันให้กลายเป็นซูเปอร์พิกเซล ทำให้ภาพที่ได้คมชัด สวยขึ้น เหมือนมือถือหลายๆ รุ่นที่ใช้กล้องความละเอียดสูงๆเขาทำกัน เพื่อได้ภาพที่ดีที่สุด สีสวย รายละเอียดครบ Pixel-binning จะช่วยให้ iPhone 17 ถ่ายรูปออกมาได้สวยขึ้นเยอะ เพราะกล้องจะรับแสงได้มากขึ้น ทำให้สีสันสดใส สมจริง ถึงแม้ว่ารูปสุดท้ายจะมีขนาดเล็กลง แต่ก็รับรองได้ว่าสวยกว่าเดิมแน่นอน สีสันต่างๆจะดูสดใส ถูกใจคนชอบถ่ายรูปแน่นอนครับ นอกจากรูปสวยขึ้นแล้ว กล้อง 24 ล้านพิกเซล ยังเปิดทางให้ Apple ใส่ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาได้อีก เช่น การถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ Portrait Mode ครับ ก็จะทำได้เนียนขึ้น สวยขึ้น เพราะมีข้อมูลจากพิกเซลให้ประมวลผลเยอะขึ้น อะไรก็เป็นไปได้ครับ เซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้น ความละเอียดสูงขึ้น จะช่วยให้ภาพเซลฟี่ในที่แสงน้อยดีขึ้นครับ เพราะกล้องรับแสงได้มากขึ้น ไม่เหมือนกับเซ็นเซอร์เล็กๆที่ถ่ายที่มืดๆ แล้วภาพจะออกมาไม่ค่อยสวย ตอนนี้กล้อง 12 ล้านพิกเซลจะดูห่วยไปเลย เมื่อเทียบกับกล้องใหม่ ข้อดีของการถ่ายในที่มืด ไม่ได้มีแค่ภาพสว่างขึ้นครับ รายละเอียดต่างๆในภาพก็จะคมชัดขึ้นด้วย ใครที่ชอบถ่ายรูปหรือวิดีโอคอลตอนกลางคืน หรือในที่แสงน้อยครับ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะ 24 ล้านพิกเซลจะทำให้ภาพดีกว่าเดิมมาก เวลา crop รูปหรือซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ภาพที่ถ่ายด้วยกล้องนี้จะเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดกว่ากล้องที่มีขนาดเล็กกว่า ทำให้เราปรับแต่งได้โดยไม่เสียรายละเอียดไปมากนัก ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ นอกจากกล้องหน้าแล้ว iPhone 17 Pro ยังมีข่าวว่าจะอัปเกรดกล้องหลังด้วยครับ โดยเฉพาะเลนส์ telephoto จะเปลี่ยนจาก 12 ล้านพิกเซลเป็น 48 ล้านพิกเซลเลย ดูเหมือนว่า Apple จะเน้นเพิ่มความละเอียดกล้องให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้คุณภาพของภาพดียิ่งขึ้น การเปลี่ยนไปใช้เลนส์ telephoto 48 ล้าน จะทำให้เราซูมภาพได้ไกลขึ้น และได้ภาพที่คมชัดกว่าเดิม เมื่อจะถ่ายรูปหรือวิดีโอ การเปลี่ยนแปลงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วจะกลายเป็นเรื่องปกติในกล้องถ่ายรูปบนมือถือในอนาคต การอัปเกรดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังทำให้ iPhone 17 Pro กลายเป็นมือถือที่มีกล้องครบเครื่อง ถ่ายได้ทั้งไกล ใกล้ และภาพสวยคมชัดทุกระยะ Apple ตั้งใจเน้นความหลากหลายในการใช้งานครับ และคุณภาพของรูปถ่ายในทุกสถานการณ์ ถือว่าทำออกมาได้ครอบคลุมมากๆเลยครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกจากกล้องแล้ว iPhone 17 Pro ยังมีข่าวว่าจะเพิ่ม RAM เป็น 12 GB ด้วยครับ RAM ที่มากขึ้นจะช่วยให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้น ทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ดีขึ้นครับ ถือเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะ จะช่วยให้ใช้งานหลาย ๆ อย่าง เช่น เปิดแอปสลับไปสลับมาได้ลื่นไหล เล่นเกมได้ดี ทำงานที่ต้องใช้สเปคเครื่องสูง ๆ ได้สบายขึ้น เพราะแรมจะเก็บข้อมูลที่ใช้งานบ่อย ๆ เอาไว้ ทำให้ไม่ต้องโหลดบ่อย ๆ เครื่องก็เลยเร็วขึ้นนะ ถึงแม้ว่าการเพิ่มแรมจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพของการถ่ายภาพ แต่ก็ช่วยทำงานได้ดีขึ้น ถือเป็นการปรับปรุงภายในที่สำคัญ ไม่แพ้การอัปเกรดกล้องเลยครับ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้แน่นอน มีข่าวเพิ่มเติมว่า iPhone 17 ทุกรุ่นจะมาพร้อมชิป Wi-Fi 7 ที่ Apple พัฒนาเอง นี่แสดงว่า Apple อยากจะควบคุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของตัวเองให้มากขึ้นครับ ชิปใหม่นี้จะทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi เร็วขึ้น ทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลด จะทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตสะดวกสบายมากขึ้น การใช้ชิป Wi-Fi ที่ทำขึ้นเองเป็นไปตามแผนของ Apple ที่อยากจะลดการพึ่งพาชิ้นส่วนจากบริษัทอื่น ทำให้สามารถควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ได้ดีขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น และอาจทำให้ Apple พัฒนาอะไรใหม่ๆได้ง่ายขึ้นในอนาคตนะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่รู้สเปคของชิป Wi-Fi 7 ตัวนี้ แต่ก็คาดหวังว่าน่าต้องแรงพอๆกัน หรือแรงกว่าชิปที่อยู่ใน iPhone 16 แน่นอน เพราะ Wi-Fi 7 เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เร็วกว่าเดิมอยู่แล้ว ถือเป็นการคาดเดาที่ไม่น่าจะผิดพลาดครับ iPhone 17 Air จะเป็นรุ่นพิเศษกว่าเพื่อน เพราะนอกจากจะมีชิป Wi-Fi 7 แล้ว ยังมีชิป 5G C1 ที่อยู่ใน iPhone 16e ด้วย การมีชิปพิเศษถึง 2 ตัวทำให้ iPhone 17 Air แตกต่างจากรุ่นอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด การใส่ชิป C1 เข้ามา น่าจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนไปใช้ชิ้นส่วนที่ Apple ทำเองครับ แต่ทำไมถึงมีแค่ใน iPhone 17 Air ก็ยังไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะชิป C1 ยังไม่รองรับเทคโนโลยี mmWave ก็ได้ หรือเป็นเทคโนโลยี 5G ความเร็วสูงน่ะ ก่อนที่ค่อยเปลี่ยนไปใช้ชิ้นส่วนของตัวเอง แสดงว่า Apple กำลังพยายามลดการพึ่งพาบริษัทอื่น เพราะสัญญา 5G กับ Qualcomm จะหมดในปี 2027 และ Apple กำลังพัฒนาชิป C2 ที่รองรับ mmWave ได้ด้วย แสดงว่า Apple เอาจริงเอาจังกับเทคโนโลยีไร้สายนี้มากๆเลยครับ ข้ามมาดูฝั่งมือถือพับได้ของพวกเขากันบ้าง นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า iPhone แบบพับได้จะมีราคาแพงกว่า iPhone รุ่นปัจจุบันมากๆเลย ราคาเริ่มต้นอาจสูงถึง 2,300 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 80,000 กว่าบาท นี่ทำให้ iPhone พับได้เป็น iPhone ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ราคานี้สะท้อนถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และการออกแบบที่ซับซ้อน ราคาที่สูงกว่า iPhone 16 Pro Max รุ่นท็อปสุดในปัจจุบัน แสดงว่า iPhone พับได้จะเป็นสินค้าระดับพรีเมียม จับกลุ่มคนที่ยอมจ่ายเงินเพื่อเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร แต่ราคาสูงขนาดนี้อาจจะทำให้ยอดขายไม่สูงนักก็ได้ครับ แม้ว่า iPhone พับได้จะยังไม่ออกมาเร็วๆนี้ แต่ราคาที่คาดการไว้ก็แสดงให้เห็นว่า Apple ต้องลงทุนไปกับการพัฒนาและการผลิตมากขนาดไหน เพราะต้องใช้จอพับได้ และกลไกบานพับที่เป็นชิ้นส่วนที่ไม่เคยมีใน iPhone รุ่นปกติ โทรศัพท์รุ่นนี้ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากเพื่อใช้งานได้จริง อย่างที่บอกครับ iPhone แบบพับได้ยังไม่ใช่ของที่จะออกเร็วๆนี้ เขาจะเริ่มทดสอบเครื่องต้นแบบในเดือนเมษายน 2025 และจะผลิตจริงในปี 2026 แสดงว่าต้องใช้เวลาพัฒนาอีกนานเลย เพราะการทำมือถือพับได้ มันมีอะไรซับซ้อนกว่ามือถือปกติเยอะครับ ระยะเวลาที่ยาวนานกว่า iPhone รุ่นปกติที่ออกปีละครั้ง แสดงว่า Apple กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไป กับการเข้าสู่ตลาดมือถือจอพับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะออกมาดี ไม่มีปัญหา เพราะเทคโนโลยีนี้ยังถือว่าใหม่มากสำหรับพวกเขา การผลิตจริงในปี 2026 หมายความว่า iPhone พับได้น่าจะวางขายหลังจากนั้น ใครที่อยากได้ก็คงต้องเก็บเงินรอกันไปยาวๆ แต่ก็ยังมีเวลาให้เทคโนโลยีจอพับ และซอฟต์แวร์ต่างๆ พัฒนาไปได้อีกเยอะครับ มีข่าวเสริมอีกว่า iPhone แบบพับได้จะมีขนาดจอ 2 ขนาด จอด้านนอกตอนพับจะมีขนาด 5.49 นิ้ว ส่วนจอด้านในตอนกางออกจะมีขนาด 7.74 นิ้ว ข้อมูลนี้ทำให้เราพอเห็นภาพคร่าวๆ ว่าเครื่องจะใหญ่ประมาณไหน ดูเหมือนว่าจะใหญ่และน่าประทับใจมาก หน้าจอที่ว่านี้จอด้านนอกจะเล็กหน่อยครับ น่าจะเน้นใช้งานมือเดียวได้สะดวก เวลาที่เครื่องพับอยู่ ส่วนจอด้านในจะใหญ่เกือบเท่าแท็บเล็ต เหมาะกับการดูหนัง เล่นเกม หรือทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอย สิ่งที่น่าสนใจคือ มีคนบอกว่าหน้าจอจะมีอัตราส่วนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติแล้วมือถือพับได้ จอข้างนอกจะแคบๆยาวๆ ส่วนจอด้านในจะสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ของ Apple อาจจะไม่เป็นแบบนั้นครับ อาจจะให้ประสบการณ์ใช้งานที่แตกต่างออกไป ส่วน iPad ก็มีอัปเดตครับ iPad พับได้ที่อาจจะเป็นลูกผสมระหว่าง iPad กับ MacBook อาจจะมาเร็วกว่าที่คาดการไว้ครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาปี 2028 แต่มีรายงานใหม่บอกว่าอาจจะเริ่มผลิตปลายปี 2026 แปลว่าอาจจะมีการเปิดตัวในปี 2027 ซึ่งอุปกรณ์นี้น่าจะมาหลัง iPhone รุ่นอื่นที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นไปได้จริง แสดงว่า Apple พัฒนาเทคโนโลยีจอพับไปได้ไกลมาก และอาจจะมั่นใจว่าคนอยากได้อุปกรณ์จอพับใหญ่ๆ มากขึ้นด้วย แถมยังมีข่าวว่า iOS และ macOS จะมีการปรับปรุงให้รองรับกับอุปกรณ์จอพับ และหน้าจอสัมผัสได้ดีขึ้นด้วย ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ถึงแม้ว่าข่าวนี้จะต้องฟังหูไว้หู แต่ก็แสดงให้เห็นว่า Apple อาจจะเปลี่ยนแผน และให้ความสำคัญกับตลาดอุปกรณ์จอพับมากขึ้น ถ้าเปิดตัวเร็วกว่าที่คิดจริง Apple ก็จะกลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับอุปกรณ์ทั้ง 2 ชนิด มีคนคาดเดาว่า iPad พับได้ อาจจะเน้นการใช้งานเหมือน MacBook มากขึ้น และอาจจะใช้ระบบปฏิบัติการ macOS แทนที่จะเป็น iPadOS ซึ่งถ้าเป็นจริง ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Apple เลยครับ อุปกรณ์นี้แตกต่างจากการใช้งาน iPad รุ่นปัจจุบัน การใช้ macOS น่าจะสอดคล้องกับข่าวที่ว่า iOS 19 และ macOS 16 จะมีการปรับปรุงดีไซน์เพื่อให้รองรับกับอุปกรณ์จอพับ และหน้าจอสัมผัสได้ดีขึ้น แสดงว่า Apple กำลังพยายามรวม 2 ระบบปฏิบัติการเข้าด้วยกัน หรืออย่างน้อยก็ทำให้ใช้งานร่วมกันได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่านักวิเคราะห์แค่จะเดาว่าอาจจะใช้ macOS แต่ก็มีเหตุผลอยู่บ้าง เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่า iPad พับได้ จะสามารถใช้แอปของ macOS ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ macOS แบบเต็มรูปแบบ แต่ iPadOS เวอร์ชันพิเศษที่ใช้งานแอปได้ทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการ ก็มีความเป็นไปได้นะ โดยสรุปทั้งหมดครับ Apple กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น่าสนใจ ทั้ง iPhone 17 ที่เน้นกล้องและประสิทธิภาพ iPhone iPad แบบพับได้ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ และราคาที่อาจสูงตามไปด้วย ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมาก ข่าวเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความพยายามของ Apple ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ทั้งในด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ รวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างเราแม้ว่าข้อมูลทั้งหมดยังคงเป็นเพียงข่าวลือ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางที่ Apple อาจจะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะ ซึ่งน่าติดตามว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของอุปกรณ์พกพาอย่างไร และเมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นมัน เรามาตามดูกันครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ